สวัสดีค่ะผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ฟังแล้วเก็ทค่ะ วันนี้เรามีหัวข้อที่น่าสนใจมากทีเดียว เรื่อง ไม่สามารถรักษาศีล 5ได้ครบ ถือว่าปฏิบัติธรรมได้หรือไม่ ซึ่งเป็นคำถามที่หลายคนอาจเคยมีข้อสงสัยกันนะคะ
ใช่ครับ สวัสดีครับทุกคน หัวข้อนี้สำคัญมากเลยนะครับ เพราะหลายคนรู้สึกท้อแท้ หรือคิดว่าตัวเองไม่เหมาะสม ที่จะปฏิบัติธรรม เมื่อไม่สามารถรักษาศีล 5ได้ครบทั้ง 5 ข้อ แต่จริง ๆ แล้ว เรื่องนี้มีมุมมองที่น่าสนใจหลายแง่มุมเลยครับ
ก่อนอื่น เรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะคะว่า ศีล 5คืออะไร ศีล 5ประกอบด้วย การไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่พูดเท็จ และไม่ดื่มสุราและของมึนเมา ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญของการปฏิบัติธรรมค่ะ
ถูกต้องครับ แต่ปัญหาที่หลายคนเจอคือ บางข้อของศีล 5 นี้อาจไม่สามารถปฏิบัติได้100%ในชีวิตจริง เช่น บางคนอาจจำเป็นต้องดื่มแอลกอฮอล์ในงานสังคม หรือบางคนอาจมีปัญหาเรื่องการพูดเท็จในการทำงาน แล้วคำถามคือ เราจะปฏิบัติธรรมอย่างไรให้เกิดประโยชน์
นี่เป็นจุดที่สำคัญมากค่ะ ในทางพระพุทธศาสนาจริง ๆ แล้ว การปฏิบัติธรรมไม่ได้หมายความว่าต้องสมบูรณ์แบบตั้งแต่เริ่มต้นค่ะ หลักสำคัญคือ ความจริงใจ และความตั้งใจที่จะพัฒนาตนเองให้ดีขึ้น
ใช่ครับ ผมว่าเรื่องนี้เหมือนกับการออกกำลังกายนะครับ คนที่ไม่เคยออกกำลังกายมาก่อน เขาไม่สามารถวิ่ง 10 กิโลเมตรได้ในวันแรก แต่เขาสามารถเริ่มจากการเดิน จากการวิ่งระยะสั้นๆ และค่อยๆ เพิ่มขึ้น การปฏิบัติธรรมก็เช่นกันครับ
ถูกต้องมากค่ะ และที่สำคัญคือ เราต้องเข้าใจว่าศีลห้านั้น ไม่ใช่เป็นเพียงกฎเกณฑ์ที่ตายตัว แต่เป็นแนวทางที่ช่วยให้เราพัฒนาจิตใจให้บริสุทธิ์ขึ้น ถ้าเราไม่สามารถรักษาได้ครบทั้ง 5 ข้อ เราก็สามารถเริ่มจากข้อที่ทำได้ก่อนค่ะ
อย่างเช่น ถ้าเราสามารถรักษาได้แค่ 3 ข้อ เราก็เริ่มจาก 3 ข้อนั้นก่อน แล้วค่อยๆ พยายามปรับปรุงตัวเองในข้ออื่น ๆ ที่เหลือ สิ่งสำคัญคือ เราต้องไม่หยุดนิ่ง และต้องมีความตั้งใจที่จะพัฒนาตนเองอยู่เสมอ
และอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือ เราต้องมีความเมตตากรุณาต่อตนเองด้วยค่ะ การตำหนิตัวเองอย่างรุนแรงเมื่อไม่สามารถปฏิบัติได้สมบูรณ์ นั่นไม่ใช่ทางที่ถูกต้อง เพราะมันจะทำให้เราเกิดความท้อแท้ และอาจจะหยุดปฏิบัติไปเลยค่ะ
ถูกต้องครับ พระพุทธเจ้าเองก็ทรงสอนว่า ทุกข์เกิดจากความยึดมั่นถือมั่น ถ้าเรายึดมั่นกับความสมบูรณ์แบบจนเกินไป เราอาจจะสร้างทุกข์ให้กับตัวเองโดยไม่จำเป็นครับ
นั่นสิคะ แล้วเรามาดูกันว่า ถ้าเราไม่สามารถรักษาศีลห้าได้ครบ เราสามารถปฏิบัติธรรมด้วยวิธีอื่นได้อย่างไรบ้าง ก่อนอื่นคือ สติ การมีสติในชีวิตประจำวัน การตระหนักรู้ในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ นี่คือการปฏิบัติธรรมที่สำคัญมากค่ะ
ใช่ครับ การเจริญสติ การสังเกตลมหายใจ การมีสติในการกิน การเดิน การทำงาน เหล่านี้เป็นการปฏิบัติธรรมที่เราสามารถทำได้ทุกวัน แม้ว่าเราจะไม่สามารถรักษาศีลห้าได้ครบก็ตาม
และอีกสิ่งหนึ่งคือ เมตตา การเจริญเมตตาต่อตนเองและผู้อื่น การให้อภัย การมีความเข้าใจ การช่วยเหลือผู้อื่นตามกำลัง เหล่านี้ล้วนเป็นการปฏิบัติธรรมทั้งสิ้นค่ะ
ผมอยากยกตัวอย่างนะครับ สมมุติว่ามีคนหนึ่งเป็นนักธุรกิจ เขาอาจจำเป็นต้องเข้าสังคมที่มีการดื่มแอลกอฮอล์หรืออาจต้องใช้วาจาที่ไม่ตรงไปตรงมา 100%ในการเจรจาธุรกิจ แต่เขาสามารถปฏิบัติธรรมได้ด้วยความมีความเมตตา ความซื่อสัตย์ในระดับที่เป็นไปได้ และความตั้งใจที่จะทำประโยชน์แก่ส่วนรวม
ตัวอย่างที่ยกมานี้ดีมากค่ะ แสดงให้เห็นว่าการปฏิบัติธรรมนั้นมีความยืดหยุ่น และสามารถปรับให้เข้ากับสถานการณ์ของแต่ละคนได้ สิ่งสำคัญคือ เราต้องมีใจที่ดี และความตั้งใจที่บริสุทธิ์ค่ะ
และอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือ การศึกษาและทำความเข้าใจธรรมะอย่างต่อเนื่อง เมื่อเราเข้าใจหลักธรรมมากขึ้น เราจะสามารถประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ดีขึ้น แม้ว่าเราจะมีข้อจำกัดในบางเรื่องก็ตาม
ถูกต้องค่ะ แล้วเราต้องจำไว้ว่า การปฏิบัติธรรมนั้นเป็นเรื่องของกระบวนการ ไม่ใช่ผลลัพธ์ที่ต้องได้ทันที การพัฒนาจิตใจต้องใช้เวลา ความอดทน และความเพียรพยายาม
ผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ เราต้องซื่อสัตย์กับตัวเอง รู้จักข้อจำกัดของตัวเอง แต่ไม่ยอมแพ้ต่อการพัฒนาตนเอง ถ้าวันนี้เราทำได้แค่นี้ พรุ่งนี้เราอาจทำได้มากกว่าเก่าครับ
และอย่าลืมว่า การปฏิบัติธรรมนั้นไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในวัด หรือในช่วงเวลาเจริญสมาธิเท่านั้นนะคะ แต่เราสามารถปฏิบัติธรรมได้ทุกช่วงเวลาในชีวิต ผ่านการกระทำวาจา และใจที่มีแต่ความดี
อย่างการพูดคำดีๆ กับคนรอบข้าง การยิ้มให้กัน การช่วยเหลือกันตามกำลัง การมีจิตใจที่อดทนและเข้าใจ เหล่านี้เป็นการปฏิบัติธรรมที่เราทำได้ทุกวัน
แล้วสำหรับผู้ที่รู้สึกว่าตัวเองยังไม่พร้อมที่จะรักษาศีลห้าครบทั้งหมด เราแนะนำให้เริ่มต้นอย่างไรดีคะ
ผมแนะนำให้เริ่มจากการสังเกตตัวเอง ดูว่าข้อไหนที่เราสามารถปฏิบัติได้ง่ายที่สุด แล้วเริ่มจากข้อนั้นก่อน เช่น ถ้าเราไม่เคยฆ่าสัตว์ เราก็เริ่มจากการรักษาข้อที่ 1 การไม่ฆ่าสัตว์ให้ดี
หรือถ้าเราสามารถพูดความจริงได้ในชีวิตส่วนตัว เราก็เริ่มจากการรักษาข้อที่ 4 การไม่พูดเท็จให้ดี แต่อย่าลืมว่าต้องมีความเข้าใจในบริบทและสถานการณ์ด้วยนะคะ
และสิ่งสำคัญคือการตั้งเป้าหมายที่สมจริง ไม่ควรตั้งเป้าที่สูงเกินไปจนทำให้เกิดความเครียด แต่ก็ไม่ควรตั้งเป้าที่ต่ำเกินไปจนไม่มีการพัฒนา
อีกสิ่งหนึ่งที่อยากแนะนำคือ การหาเพื่อนร่วมทางในการปฏิบัติธรรม การมีชุมชนหรือกลุ่มคนที่มีจุดประสงค์เดียวกัน จะช่วยให้เรามีกำลังใจและแรงบันดาลใจในการปฏิบัติต่อไปค่ะ
ถูกต้องครับ และอย่าลืมที่จะให้กำลังใจตัวเองด้วย เวลาที่เราทำได้ดี ให้ชื่นชมตัวเอง เวลาที่เราทำผิดพลาด ให้เรียนรู้และปรับปรุง ไม่ใช่ตำหนิตัวเองจนเกินไปครับ
และสุดท้ายเราอยากเน้นย้ำว่า การปฏิบัติธรรมนั้นเป็นเรื่องของคุณภาพ มากกว่าปริมาณค่ะ การทำสิ่งหนึ่งด้วยใจที่บริสุทธิ์และตั้งใจจริง ดีกว่าการทำหลาย ๆ สิ่งแต่ไม่มีใจ
จริงครับ และการปฏิบัติธรรมที่แท้จริงคือการเปลี่ยนแปลงใจของเรา ให้มีความรัก ความเมตตา ความเข้าใจ และความสงบมากขึ้น ไม่ใช่การทำตามกฎเกณฑ์อย่างตายตัวครับ
ก่อนที่เราจะจบในวันนี้ เราอยากให้ทุกคนคิดดูนะคะว่า ในชีวิตของเรามีสิ่งใดบ้างที่เราสามารถทำได้แล้ววันนี้ เพื่อให้จิตใจของเราดีขึ้นแม้แต่นิดเดียวคะ ไม่ต้องเป็นสิ่งใหญ่โต แค่สิ่งเล็กๆ ที่ทำได้จริง ก็เพียงพอแล้วค่ะ
คำถามที่ดีมากครับ และผมอยากเพิ่มอีกคำถามหนึ่งว่า เราจะหาความสมดุลระหว่างการยอมรับข้อจำกัดของตนเอง กับการพยายามพัฒนาตนเองอย่างไรดี นี่คือสิ่งที่น่าคิดมากเลยครับ
เป็นคำถามที่ลึกซึ้งมากค่ะ หวังว่าเนื้อหาในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้ฟังทุกท่าน และจะช่วยให้ทุกคนมองเห็นว่า การปฏิบัติธรรมนั้นเป็นเรื่องที่ทำได้จริงในชีวิตประจำวัน แม้ว่าเราจะไม่สมบูรณ์แบบก็ตามค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามฟังครับ อย่าลืมกดติดตามช่องฟังแล้วเก็ทของเรา เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆ แบบนี้ในอนาคต และสามารถแชร์ความคิดเห็น หรือคำถามมาหาเราได้เสมอนะครับ
ใช่ค่ะ เราหวังว่าทุกท่านจะนำสิ่งที่ได้ฟังไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน และจะเดินทางไปในเส้นทางของการปฏิบัติธรรม ด้วยความมั่นใจและความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทุกคน ขอให้ทุกท่านมีความสุขและความเป็นสิริมงคลครับ